สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มารีวิวถูกรางวัลเลขท้าย สาม ตัวนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สลากที่ถูกนะคะ พอดีเราซื้อออนไลน์ค่ะ ผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ซื้อสลากในราคาใบละ แปดสิบ บาทค่ะ พอสลากออก พอรางวัลออกนะคะ เราก็ ลุ้นค่ะ โดยไป search ในเว็บอื่นๆก่อนนะคะ เพราะว่าในแอปเป๋าตังเนี่ยยังไม่ได้โชว์รายละเอียดว่างวดนี้หวยออกอะไรนะคะ หรือว่าลอตเตอรี่ออกอะไร เราจะต้องเอาไป search ในเว็บอื่นๆก่อนนะคะ พอ search ออกมาค่ะ ปรากฏว่าเราถูกรางวัลนะคะ หนึ่งใบ เอ่อ สามตัวท้ายนะคะ มูลค่า สี่พัน บาท หลังจากนั้นค่ะ พอช่วงเย็นๆจะมี เอส เอ็ม เอส นะคะ มาจากกองสลากที่เป็นสลากดิจิตอลค่ะ เขาก็มาบอกว่า เออ นี่นะ ถูกรางวัลเลขท้าย สาม ตัว หนึ่งใบ จะขึ้นบัญชีเอง หรือจะรับผ่านออนไลน์ที่เป็นบัญชีผูกติดเอาไว้ แล้วก็กดรับผ่านออนไลน์นะคะ ซึ่งงวดนี้ค่ะ เราซื้อทั้งหมด สิบห้า ใบนะคะ สิบห้า ใบ สำหรับที่ซื้อรวมทั้งหมดเลย ไม่ ไม่ได้แปลว่าซื้อ สิบห้า ใบแล้วถูกนะคะ ปกติซื้อเยอะกว่านี้ก็ไม่ถูกก็มีนะคะ อ่า ทีนี้ค่ะ พอยืนยันการขึ้นเงินผ่านออนไลน์ค่ะ ระบบก็จะให้ใส่ข้อมูลของเราค่ะ เป็นข้อมูลส่วนตัวเกี่ยวกับที่อยู่เพื่อจัดส่งเอกสารให้นะคะ เป็นการ confirm หลังจากนั้นค่ะ ระบบก็จะให้ยืนยันว่าผู้รับเงินชื่อนี้ วิธีขึ้นเงินก็คือโอนเข้าบัญชีนี้ถูกต้องหรือไม่อย่างไร ถ้าถูกต้องแล้วระบบก็จะบอกว่าจะมีอากรสแตมป์ด้วยนะ จะมีหักโน่นนี่นั่นด้วยนะ สุดท้ายเนี่ยก็จะเหลือเงินประมาณ สามพันเก้าร้อย กว่าบาทนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ระบบก็จะบอกว่าทำการ อพอเรากดยืนยันโอเคทุกอย่างเสร็จแล้ว ระบบก็จะบอกว่าทำรายการเรียบร้อยแล้ว เงินรางวัลจะเข้าให้ภายในวันพรุ่งนี้นะคะ ตอนหกโมงเช้า โดยโอนเข้าบัญชีของเราที่ผูกติดเอาไว้ มาซื้อกันเยอะๆนะคะ สลากออนไลน์